นะครับ วันนี้โหเกม Jurassic Survival Island โอเค มาเริ่มกันเลยเกมนี้ใครอัก อยากรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ <coughs> ไหนลุงที่ว่ามีการอัปเดตใหม่อะไรมั่ง แต่ก่อนผมคิดว่า ARK นะ ตอนที่ ARK ยังไม่เข้ามือถือ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เล่น ARK เล่นอยู่แล้วแต่อัดคลิปไม่ได้ น่าเสียใจไหม โคตรน่าเสียใจไอ้ถั่วงอกเอ้ย โอเคละ โอ้โห ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยเลย ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเค มา ไอ้นี่กัดสอนเล่น มา คือใครอยากให้มี part 2ก็ฝากกดไลค์ด้วย นี่ มันเล่นเหมือน ARK นะครับ สามารถปรับมุมกล้องได้ โอเค ตัดเอาของมา มีอะไรเอ่ย ครับ ครับ ยังต้องมาตัดคลิปอีกแล้วเหรอ คิดไงเนี่ย ตัด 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 เฮ้ย อย่าด้วย ตัดคลิปอีกแล้ว ขี้เกียจตัดคลิปมัน แล้วไม่มีอะไรมั่ง ให้ข้าน้อยมารับ quest อย่างนั้นเหรอ โอ้ ง่าย รับ quest ทำ quest หรือไม่ก็อาจจะไปเล่นมดเลือดไปก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ แต่รู้นะ ผมรู้นะว่าพวกคุณไม่คิดอย่างนั้น เว้ย ทำสำเร็จ เอา ท่านจะให้ข้าทำไงงั้นหรือ ได้ของ โอเคละ เริ่มหิว โอเค ให้ข้าน้อยกินอย่างนั้นเหรอ โอเค นี่ใส่ ไหนรู้สึกว่ามีไดโนเสาร์อะไรเพิ่มเข้ามาใหม่มั่ง ตัวเนี้ย เมื่อไหร่เขาจะเพิ่มเนี่ยมันมีตั้งหลายตัวแบบแอค ที่จริงแอคมันเยอะกว่าแต่ ข้ารู้นะว่าทุกท่านคิดอะไรอยู่ ทีนี้สามารถปรับมุมกล้องได้ แล้วปรับดีด้วยนะ โอเคละไหนไปทำอะไรต่อ เชือกง่ายๆ เดี๋ยวขอฟังหน่อยไอ้นี่ ตีตีตี มันเร็วกว่าอย่างนี้มีอะไรมั่ง การแอบขายของด้วยนี่ อ้าว ได้ขายของปี้มาฟรีแบบเริ่มเกมใช่ไหม จริง โอเคแล้วไอ้เกมนี้เสียงเพลงก็จะแบบประมาณนี้แหละ ปรับมุมกล้องปั๊บโอเคแล้วถนัดละถนัดละ มาที่นี่จะเรียกลูกตัวแรกออกมาก็กันครับ ตัดคลิปตัดคลิปคลิปตัดจบตัดไหมเนี่ย นี่ ไปออกมาลูก เวททำสำเร็จ รับ ให้ข้าน้อยทำอะไรงั้นหรือ พิกแอคเลย ง่ายๆอีก ทำ เลย คอมปี้ฉันอยู่ไหน เอ้ไอ้ถั่วงอก งอกลูกพ่อ ไอ้ถั่วงอกมึงอยู่ไหนมึงเนี่ยฮะ ถั่วงอกมาฆ่าเนี่ย What the ถั่วงอกมึงอยู่ไหน ไอ้ถั่วงอก อ๋อนี่ไงนี่ไง แถวนี้สัตว์ชุกชุมเหลือเกิน เดี๋ยวไอ้นี่ผมเล่น part แรกนะ เฮ้ยขุด ขุดคุยยังไม่สำเร็จ ไม่ไอ้นี่มันฆ่าไดโนเสาร์ล้างเผ่าพันธุ์ดีนะ อู้ก้อนทอง มันคือมันดีดีเนาะ ไอ้เหี้ยนี่กูเอง ให้คอปปี้ผมตามมาทันไหม ซึ่งเกมนี้จะต้องเก็บสะสมไข่ แต่ก่อนนี่มันจับแบบอาร์คนะ จับได้ทีละหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ชอบตัวไหนก็ปล่อยไป <laughs> คิดถึงทำไมเด็กชะมัด แล้วก็จะขายของอะไรนี่ นบ โอ้โห โอเคละ ไอ้คอปปี้มาแล้ว ซึ่งมันอยู่กับผมอีกยาวนานจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งอะ โอเค โอเค ต้องทำเควสกับไอ้ถั่วงอกไปก่อนนะ โอเค ทำค้อน โอเคครับ ต้องทำเตียงพื้นฐานไปก่อน ค้อนกูอยู่ไหนวะ นี่ ขาดอะไรนี่ โอ้ เชือก สงสัยต้องเก็บรวบรวมใบกัญชา เชี่ย มึงพูดซะเหี้ยเลย โอ้ย ไม่ได้มึงพูดซะเหี้ยเลย ไปรับของ พูดดังก็ได้ครับ ปากเจ็บคอ ไม่ใช่อะไรมากหรอก มึงล้อกูเล่น กูถามจริง มึงล้อกูเล่นใช่ไหม เฮ้ย เพิ่ง อย่าเพิ่งนะ บอกแล้วไงอย่าเพิ่ง ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ทำลายป่าก่อน ตัดให้ลูกต่อสู้ ไอ้ถั่วงอกเปิดแล้ว ไอ้ถั่วงอกเปิดแล้ว มันคือเลี้ยวตรงนี้อะเนาะ ไป โอ้โห มึงอะไรมาเดินช้าขนาดนี้ ไอ้ถั่วงอก สู้มัน สู้มัน เรามีงานที่จะต้องทำนะ ไอ้ลูก มึงอย่ารีสปอนนะ ไอ้ตัวนี้ตอนเริ่มเกมจับมาก็มีประโยชน์อะไรหรอกครับ พูดทำไมตัวละครกูเดินช้าจังมัด เดินช้ากว่าไดโนเสาร์อีก เออ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ โอเค เคลียร์ละ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ โอเค นี่บทสอนเล่นอยู่ มึงล้อกูเล่นนี่ไอ้เหี้ยโฆษณา โอเค แล้วนี่โฆษณาเนี่ย ไม่ได้สมจริงเกิน ไอ้เวร โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัดตรงนั้นไปด้วยกัน ไป โอเค ต่อ ไอ้ถั่วงอกลูกเราอยู่ไหนวะ ตีอยู่ไหน เก็บ เก็บมัน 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 โอ้โห มึงมาอย่างไวเลยไอ้ถั่วงอก ว้าว เกเรมากเลย มึงอย่ายุ่งกับลูกกูนะ กูพาปวดเดี๋ยว มา เราต้องไปก่อน เราต้องไปก่อน ไม่ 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 เราจะไม่ทำผิดกฎ นี่กูโดนหักเงินไหมวะ ไอ้เอ้ย สู้มันเลยลูก สู้มัน สู้มัน ไป สู้ลูก สู้ สู้ลูก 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 แทงให้ลูก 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 ไป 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 ไปเลย ไป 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 นี่ เกือบแตก งั้นพันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ พนะนะ พนะ พนะ บาย